ก็ต่อจาก part ที่แล้วเราก็กลับมาอยู่ใน doors กันอีกแล้ว ก็คราวนี้ก็มีเพื่อนมาด้วยก็ลงไปเอาสวิตช์ข้างล่างให้เพื่อนไปแล้วกัน นี่ก็มีของครบเหมือนเดิม ที่จริงเมื่อกี้ก็ไปเล่นเล่นสักอย่างมาแล้วก็เดินกลับมา แต่ไม่รู้มันเปิดหรือเปล่า เปิดละ ไป ห้องนี้ห้องเนื้อ ไม่มีอะไรเหมือนกัน ห้อง57ถ้าถึงห้อง60เราจะไม่ไปตรงหลังตู้59มันดำอะไรเนี่ย ห้องมืด เปิดไฟฉายแล้วกัน ไฟฉาย เพื่อนมาทางนี้ทางนี้ เปิดไฟให้ ไฟฉายเขียวก็มี ไฟฉายห้องนี้ แต่เราจะไม่ไปข้างหลังตู้ เราจะไปตามทางต่อ ถึงตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นทางตันแล้ว งั้นเราใช้วิธี teleport เลยแล้วกัน ไปที่ห้อง90ใช้วิธี teleport เลย ประตูมันยังเปิดค้างอยู่เหมือนเพิ่งมีคนผ่านมา ห้อง แต่ว่ามันไปต่อไม่ได้ งั้นเราใช้ teleport อีกแล้ว เกมนี้มันขี้โกงจริงๆ ห้องนี้ใช้เทียนแล้วกัน ถ้ามีตัวอะไรมาจะได้เห็น โอเทียนดับ มา มาแน่นอน มา เนี่ย โอเคไปละ อาจจะไม่ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแต่ประตูเพราะว่ามันบั๊ก มาเปิดเทียน เทียนดับ ดับ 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 ถ้าดับแปลว่ามา มันมาละเมื่อกี้ แต่มันมืด 97 ซูมดีกว่า 98 99 100มา ประตูนี้มีอะไรไหม ไม่มี 100ย่อ แน่นอน เราต้องไปไขห้องนี้ทิ้งไว้เหมือนตอนคลิป Minecraft เพราะว่าไขห้องนี้เวลา Figure มาไม่ได้ปลอดภัย เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่ Minecraft มันมีตัวไล่หลังเราแน่นอน แต่ประตู Figure หายแปลว่าต้องอยู่แถวๆนี้ ถ้ามีคนไปเปิดก่อนแล้ว ต้องหาอันนี้ 10 อัน เอาตรงนี้อันหนึ่ง ที่ก็ไม่ต้องเก็บหรอก AFK รอเพลงมันขึ้น แต่ที่จริงมันก็มีให้เก็บอยู่นะเนี่ย ตก ต้องคลิก หรือถ้าเป็นในมือถือก็กด อันนี้เนียนมาก ติดกับกำแพงเลย ขอเอากางเขน โอ้ ได้ยินเสียง Figure แล้ว ทุกคนได้ยินไหม ทุกคนได้ยินไหม เอาปิดเพลงไม่ได้ แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงเท้า Figure แล้ว ปะ ปะ อันนี้ cutscene มันไม่ขึ้น แต่ว่า Figure โดนไฟเผาไปแล้ววันนี้ ต้องแก้ โอ้ เสียงมาละ อาจจะเห็นในนี้ว่ามันไม่ได้แก้ แต่ที่จริงมันก็แก้อยู่ แต่มุมมอง ไป กินวิตามิน ไป วิ่ง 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 เมนู เข้า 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 มาตรงนี้ แล้วใครอยู่ข้างบนเนี่ย ข้างบนนี่มันหนวกหูอะ แล้วบ๊อบมาทำอะไรตรงนี้ ข้างบนมาแล้ว เอา แล้วบ๊อบ เอา บ๊อบจมดิน โอเค กลับมาที่ล็อบบี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบ เจอกันใหม่